วันนี้เจนจะพามาดูนะคะ รีวิวคันนี้ก็คือ Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ นะคะ แต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ ราคารถคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท สีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวท็อปนะคะ ขับ สี่ ของไทเทเนียม ถ้าท็อปกว่านี้ก็จะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเจนพามาชมค่ะ ชุดแต่งนะคะจะเป็นชุดแต่งของ วิกเตอร์นะคะ เป็นกระจังหน้า บี เอ็ม นะคะ ไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ Everest Titanium Plus จะมาพร้อมไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ กันชนเป็นของวิกเตอร์ ทำสีดำให้เข้ากับตัวรถ ไฟตัดหมอกก็ทำสีดำเงามานะคะ คันนี้นะคะได้ทำการโหลด สอง นิ้วนะคะ ใส่ชุดโหลดของ Profender นะคะ ใส่ เบรกมาใหม่ด้วยนะคะ นี่เป็นตัวนี้เป็นตัว สิบเก้า แซด นะคะ ยางเป็นของ Toyota Open Country นะคะ เป็นยาง เอ ที เรามาดูภายในของ Everest Titanium Plus ตัวขับสี่คันนี้นะคะ หน้าจอคนขับนะคะ จะเป็นมัลติมีเดียเต็มระบบนะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ หน้าจอกลางนะคะ จะอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ คอนโซลกว้างขวางนะคะ ช่องแอร์ใหญ่นะคะ แอร์นะคะ แยกปรับระดับซ้ายขวาได้นะคะ พวงมาลัยปรับให้เข้ากับสรีระได้นะคะ เบาะเป็นคู่หน้าไฟฟ้า เกียร์เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ แล้วก็มีระบบ โฟร์ Low โฟร์ High นะคะ แล้วก็ มีแท่นชาร์จ wireless ให้ค่ะ ระบบป้องกัน ระบบหมวดการขับขี่ปรับได้ หก หมวดนะคะ และระบบความปลอดภัยก็จะดีมากนะคะ มีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะต้อง เอ่อให้ถุงลมทำงานนะคะ ระบบของรถจะโทรสั่ง หนึ่งหกหกเก้า ให้นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน แต่ ก็ไม่มีใครอยากจะใช้ตรงนี้นะคะ โอเค กระจก Everest Titanium Plus จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะ แรปสีดำด้านมา บันไดก็เหมือนกันนะคะ แรปสีดำด้านมานะคะ ครอบกันรอยนะคะ ติดมาให้นะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่กันสาดนะคะ ทรงดูไบนะคะ คันนี้แต่งมา Everest Titanium Plus นะคะ โลโก้หรือว่า อะไหล่ของตัวรถจะเป็นสีโครเมียมแบบแบบข้างหลังนี้นะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ เป็นท่อคู่นะคะ ท่อเหลี่ยมคันนี้ แต่งออกมาแบบนี้แล้วลงตัวมากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเจนได้นะคะ เดี๋ยวเจนจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าต้องการนะคะ มีส่วนลดอยู่ หนึ่งแสน บาท ลูกค้าจะนำมาแต่งก็ได้ หรือว่าจะนำไปใช้กับตัวรถก็ได้นะคะ ทักมาสอบถามเจนได้นะคะ ปรึกษาเจนได้แจกแจงว่า ของแต่งอันนี้เท่าไหร่นะคะ ล้อเท่าไหร่ ปรึกษาเจนได้เลยนะคะ